คุณว่าถ้าสมมติว่ามี 5 เลเวลในการดื่มน้ำละมุดแบบเมาไวไปหาเมายากเนี่ยคุณจะอยู่ในเลเวลไหนกันครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมประเมินตัวเองว่าผมคงจะอยู่ในเลเวล1ครับคือผมเนี่ยยอมรับนะว่าเป็นคนที่เมาไวมากเลยครับแต่ก็ชอบไปกินนะผมเนี่ยชอบบรรยากาศเวลาได้คุยกับเพื่อนตอนที่ในเลือดของผมเนี่ยมีระดับแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นมาหน่อยๆครับบอกเลยครับว่าถึงแม้ว่าวันนั้นงานของคุณจะเครียดแค่ไหนครับถ้าระดับเลือดของคุณเนี่ยมีแอลกอฮอล์หน่อยๆครับคุณพูดพลิ้วอย่างแน่นอนครับแล้วผมเนี่ยก็จะเป็นคนหน้าแดงไวด้วยครับเพื่อนๆผมเนี่ยก็จะชอบแซวว่าผมเนี่ยโคตรอ่อนเลยผมก็คิดในใจว่าเออกูอ่อนแล้วไงวะทำไมต้องมาเก่งในเรื่องที่ทำให้สุขภาพแย่ด้วยวะเอาจริงๆนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าซีเรียสอะไรหรอกนะครับแต่ว่าที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็คือจะเข้าข้างตัวเองครับแต่ถึงผมจะเมาไวเนี่ยผมก็มีเทคนิคนะที่ทำให้นั่งได้นานๆนะครับก็คือว่าพอน้ำละมุดมันพร่องเนี่ยผมก็จะเติมน้ำแข็งเนี่ยให้มันเต็มต่อไงครับก็จะได้นั่งยาวๆครับและเวลาคุณออกไปกินน้ำละมุดเนี่ยหากคุณยังไม่มีแว่นเท่ๆใส่แล้วก็มาลองแว่นแบรนด์ดีวาที่ร้านผมดูก่อนก็ได้ครับพิมพ์ Google ว่า Diwa Eyewear ก็จะเจอพิกัดแล้วนะครับ